สบายดี มาอัปเดตกันอีกตึมเทื่อหนึ่งตอนนี้ เรายังอยู่ที่ จุดน้ำท่วมอยู่บ้านโพสีเมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์ เป็นจุดที่สิ้นสุดหรือว่า จุดสุดของ จุดน้ำท่วมเนาะเราจะมาเบิ่ง อยู่หน้าปั๊มน้ำมัน เปโตรลิเม็ก ถือว่ามาฮอดจุดนี้แล้วถือว่าปลอดภัยและจุดที่มีความเสี่ยงสูงก็คืออยู่ หน้าสุวรรณีการค้า รถจักร ถือว่าบ่ปลอดภัยสำหรับท่านใดที่มาฮอดจุดดังกล่าวนี้แล้วต้องได้มารออยู่นี่เพื่อมีรถ อาสาเพิ่นได้มาช่วยอยู่นี่ สำหรับท่านใดที่มาฮอดจุด หน้า บุลลิงอีหยังจักอย่างนี่ล่ะหน้าปั๊มน้ำมัน <coughs> มาฮอดนี่แล้วเพิ่นจะมีรถ ออฟโรดแล้วก็มีรถแก่ เพื่อจะส่งต่อไปเบื้องนั้นพุ่นประมาณ500เมตร สำหรับรถจักร ถ้าหากบ่อยากเสี่ยงหรือว่าถ้าอยากเสี่ยงก็ยังมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถ ดับกลางทาง ฉะนั้นต้องรอสำหรับท่านใดที่มาฮอดจุดนี้แล้วก็ต้องรอ กระแสบอกหมู่บอกคู่ที่ใช้เส้นทางจุดนี้ให้ได้ฮู้นำกันว่า จุดนี้น้ำยังท่วมสูง แล้วก็บ่ปลอดภัยสำหรับรถจักร
สถานการณ์และความเสียหายตามรูปภาพนี้เลยท่านผู้ชม
ตอนนี้เราจะเดินทางไปเบิ่งอยู่จุดน้องเนี้ยวว่าจะเป็นจังไดสำหรับจุดนี้ถือว่ายังบ่มีความปลอดภัยสำหรับรถจักรเทื่อ อยู่ตอนนี้อยู่โพซี่เด้อจ้ะอยู่โพซี่ไกลสิฮอดทงปง เมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้เวลา 4 โมงกว่าๆเป็นโมงที่หลายคนเลิกเวียกเลิกการที่จะใช้เส้นทางเส้นนี้ สำหรับท่านใดที่จะใช้เส้นทางเส้นนี้ก็ต้องรอจังหวะก่อนตอนนี้เราจะเดินทางไปทางน้องเนียวเบิ่งว่าจะเป็นจังใด เป็นน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำที่มันระบายบ่ทัน เป็นรถใหญ่ก็ขอให้เห็นใจรถน้อยแด่ ค่อยๆเร่งเพื่อความปลอดภัยของผู้อื่นแล้วก็เพื่อมารยาททางการสัญจร อันนี้เราจะ มาฮอดจุดนี้แล้ว จุดที่รถเพิ่นมาจึงอยู่ให้ก็คือจุดที่มีปั๊มน้ำมันนี่เด้อสำหรับท่านใดที่ไปเตทงปงจะเอาไปซี่ไข่ให้ ขี่รถจักรให้มาจอดอยู่นี่ก่อน เพื่อจะมีรถมาฮับเอาอีกคันหนึ่งเพื่อจะมีรถมาฮับ สถานการณ์ ก็ถือว่าถ้าหากเทียบใส่เบิงมือเซานี่ก็ถือว่าลงไปส่วนหนึ่ง ว่ามือเซานี่มันจะมาฮอดจุดนี่พี่เบิ่ง ลงไปกันเด้อ อ้าว อันนี้แม่นจุดที่เพิ่นมารอท่าในการรับการช่วยเหลือที่จะข้ามฟากไปหนอีกบ้านหนึ่ง <coughs> ผมไปถามเพิ่นว่าเพิ่นสิไปไสเด้ เพิ่นว่ามีรถแม่นบ่ จะไปป้าอัน จะข้ามไปเบื้องนั้นแม่นบ่ เพิ่นว่ามีรถมาเป็นอาสาช่วย เหลืออยู่แถวนี้แม่นบ่ อ๋อท่าดนแล้วบ่
แม่นละ ช่วย แม่นละวันนี้ เฮาท่าโดนแล้วเด้เพราะ รถเพิ่นออกไปอยู่ที่
ว่า อ๋อรถมาเมื่อกี้นี้ เฮาต้องรอจังหวะแม่นบ่
โดย โดยก็รอค่ะ
จะอยู่บ้านใด
เฮาอยู่บ้านจันสว่างนี่
อ๋ออยู่จันทร์สว่าง รถจักรยังบ่ปลอดภัยเทื่อแม่นบ่
ยังบ่ปลอดภัยเทื่อเพราะว่าเพิ่นรวมนั่นสิ
เดี๋ยวตอนนี้นำท่วมข้างที่สุดแค่นของ เราต้องรอเบิ่งจังหวะว่าเราสิรอท่าถามเพิ่นว่าเพิ่นจะให้บริการจักโมง แต่ว่าตอนนี้ยัง อุ้ย <coughs> มื้อเช้านี้เฮามา มื้อเช้านี้ที่ว่าแถวนี้ท่วมสูง เห็นบ่จะมีห้องหอยน้ำไหลแต่ว่าตอนนี้ก็ ถือว่าบ่สูงแต่ว่าหนทางมันเป็นคุ้ม เลิกลง รถจักรนี่บ่แน่ใจว่าบ่แนะนำซั่นซะสำหรับท่านใดที่จะใช้รถจักรหนึ่งมามันบ่มีความปลอดภัยของเราก็คือหนึ่งเวลาเราขี่ไปแล้วมันสิมีคุ้มอยู่กลางทางแล้วมันมี มักหินอยู่กลางทางนี่มันจะ เพเบิดแล้ว เวลาเราไปตกหรือปแลดลงมันจะเฮ็ดให้รถเราล้มแล้วก็รถจักรดับ มันอาจจะเสียหายกว่าสิ่งที่เราคิดหลายเท่า สำหรับท่านใดที่เดินทางผ่านจุดน้องเนียวให้มาท่าอยู่ ใกล้กับกะลารถมันเป็นกะลารถบ่ให้มาท่าอยู่จุดนี้เพื่อจะมีรถ จากอาสาช่วยเหลือจาก BB Auto Shop เพิ่นจะมาช่วยเหลือรับส่งไปส่งมา กาขอให้ใจเย็นๆหั่นละเพื่อความปลอดภัยทางรถเฮา รู้สึกว่ารถคันนั้นอาจจะแม่นเอามาเองบ่ขี่มาเองแต่ว่าตอนนี้มันก็ ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้จูงไปละ สิ่งที่เป็นผลเสียหายตามมาจากที่เฮาขี่ลุยน้ำรถสำหรับรถจักรนี่มันจะ เฮ็ดให้จักรมันดับแล้วมันจะ <coughs> ຈັກດັບແລ້ວມັນຈະໄດ້ເສຍເງິນຫຼາຍກວ່າ ເສຍເງິນຫຼາຍກວ່າສິ່ງທີ່ເຮົາຄິດ ສະນັ້ນລໍຖ້າໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆກ່ອນ ບໍ່ຕ້ອງຟ້າວເນາະ. ລອງເບິ່ງ ລົດຈັກນີ້ກໍບໍ່ແນະນຳຊະ ແຕ່ກໍມີຄົນກ້າສ່ຽງກ້າໄດ້ກ້າເສຍຢູ່ ຫຼືເພິ່ນອາດຈະບໍ່ຮູ້ບໍ ຫຼືແນວໃດ ກໍຖ້າບໍ່ຮູ້ກໍແຊບອກໝູ່ບອກເພື່ອນໄວ້ເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນຈຸດໜອງໜ້ຽວ. <coughs> ປະແລັດ ມີບາງຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈຄຳວ່າປະແລັດ ປະແລັດກໍຄືມື່ນພະລາດລົງ ມັນພິກກັບບັງຫີນຢູ່ກາງທາງ ເຂົາເອີ້ນປະແລັດ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພ ໃຊ້ພາສາທ້ອງຖິ່ນແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ອາດຈະບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນປະຊາຊົນເພິ່ນມາລໍທີ່ຈະຂ້າມໄປ ເພື່ອລໍຈຸດທີ່ ເພື່ອຄວາມປອດໄພຂອງທຸກຄົນນັ້ນລະ ແຕ່ວ່າມີຫຼາຍຄົນເພິ່ນກະກ້າໄປຢູ່ ກ້າໄປ. ເອົາລອງຂີ່ໄປເບິ່ງວ່າມັນສ່ຽງ ກໍຄືເວລາເຮົາໄປແລ້ວມັນອາດຈະພິກກັບກ້ອນຫີນກ້ອນດິນຢູ່ແຖວນັ້ນຫັ້ນລະ ຖ້າລົ້ມເລີຍມັນຈະເສຍຫາຍກວ່າສິ່ງທີ່ເຮົາຄິດ. ມັນບໍ່ກຸ້ມຄ່າດອກ ຄັນຖ້າຫາກເຮົາລົ້ມມາ ລົດຈັກດັບມາ ຈັກດັບຢູ່ກາງທາງນີ້ມີບັນຫາໄດ໋ ລົດນຳເຂົ້າຫົວທຽນ ແລ້ວກໍໄດ້ຈູງລະ ມີສາມຄົນຊ້ອນກັນໄປ. ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າຈະລອດບໍ່ ຕ້ອງລໍເບິ່ງ. ສະຖານະການນ້ຳຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຕື້ນກວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ ແຕ່ມັນເປັນບັນຫາຢູ່ກໍຄືຫົນທາງມັນເພໄປພຸ້ນ. ລົດອີຊູຊູເພິ່ນ <coughs> ຈັກຄັນນີ້ ນີ້ ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍຄັນເຕີບ. ເພິ່ນຈະມາຈອດຢູ່ຈຸດນີ້ມາຊ່ວຍ. ເອົາລົດຈັກອອກເພິ່ນແດ່ວ່າຊັ້ນ. ລົດເຮົາບໍ່ຕັນບໍ່ລະ? ລົດເຮົາບໍ່ຕັນເພິ່ນບໍ່? ຮະ? ດຽວນ້ອງຊິຖາມເພິ່ນກ່ອນວ່າເພິ່ນຊິບໍລິການຮອດຈັກໂມງ. ດຽວເດີ ໄປຖາມເພິ່ນກ່ອນ. ດຽວ <coughs> ມີບັນຫາບໍ່? ເພິ່ນ ດຽວຖາມເພິ່ນກ່ອນ. ດຽວຈັກໜ່ອຍເພິ່ນກຽມລົດກ່ອນເນາະ. ກໍຕ້ອງລໍ ລໍຈັງຫວະ ລໍຈັງຫວະ ເຢັນໆເດີ ເຢັນໆເດີ ວ່ານະ <laughs> ເຢັນໆ.
ດຽວເພິ່ນຊິຖາມເພິ່ນກ່ອນ ມັນເປັນບໍລິການຈາກ ຝາກ ໄດ້ຈັກຄັນ ໄດ້ຈັກຄັນ? ເບິ່ງ ອັນນີ້ເບິ່ງ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຄວາມກ້າຫານ. ກ້າຫານ ກ້າຫານ. ມັນຈະມີສອງຄັນແມ່ນບໍ່? ຕອນນີ້ເປັນໂມງທີ່ຫຼາຍຄົນເລີກການແລ້ວ ຫຼາຍຄົນທີ່ຈະຂ້າມຜ່ານໄປ ສະນັ້ນຕ້ອງໄດ້ ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ມາແລ້ວກໍໃຫ້ມາລໍຖ້າຢູ່ຈຸດນີ້ເດີ ເພື່ອຄວາມປອດໄພຂອງເຮົາ. ເພິ່ນກໍ ໂອ້ ໄດ້ຈັກຄັນ? ຖ້ຽວໜຶ່ງໄດ້ຈັກຄັນ? ລໍຖ້າເບິ່ງ ສາມ ຫົກ ເກົ້າຄັນ. ດຽວເຈົ້າໜ້ອຍຊິມີຈັງຫວະຖາມຫຼືວ່າລະນີ້? <coughs> ດຽວ
ສະບາຍດີ ອ້າຍ ນ້ອງມາຈາກນັກຂ່າວໜັງສືພິມລາວພັດທະນາ. ພວກເຮົາໄດ້ບໍລິການຢູ່ນີ້ແຕ່ຈັກໂມງເຈົ້າ?
ແຕ່ 10 ໂມງເຊົ້າ.
10 ໂມງເຊົ້າເນາະ. ເຮົາຈະບໍລິການຮອດຈັກໂມງ?
ກໍຈົນວ່ານ້ຳລົງ.
ອໍ ຈົນກວ່ານ້ຳລົງ.
ແມ່ນໆ ຈົນວ່າລົດໄປສະດວກ.
ນີ້ບໍລິການຈັ່ງໃດ?
ຟຣີເລີຍ.
ບໍລິການຟຣີ ອໍ ເປັນອາສາເນາະ.
ບໍລິການຟຣີ ບໍລິການຟຣີ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ. ຟຣີເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເກັບເງິນເກັບຄຳຫຍັງເບິດເລີຍ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຢາກຝາກເຖິງຜູ້ທີ່ໃຊ້ລົດໃຊ້ຖະໜົນມາທາງນີ້ບໍ່?
ເຈົ້າ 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 ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ລະມັດລະວັງແດ່ເນາະ ທາງເສັ້ນນີ້ມັນກະທາງນ້ຳຖ້ວມແດ່ ຊ່ວງນີ້ກໍອັນຕະລາຍ ຖ້າບໍ່ຈຳເປັນອີ່ຫຼີກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມາທາງເສັ້ນນີ້ ເພາະວ່າມັນໄປຍາກມາຍາກເນາະ ທາງເສັ້ນນີ້ເນາະ. ເຈົ້າ.
ຈັກຖ້ຽວລະມື້ນີ້?
ໂອ້ ນັບບໍ່ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ ນັບບໍ່ໄດ້.
ຖ້ຽວໜຶ່ງໄດ້ຈັກຄັນ?
ເກົ້າຄັນ.
ອໍ ຖ້ຽວໜຶ່ງໄດ້ເກົ້າຄັນ.
ເກົ້າຄັນ ເຈົ້າ.
ມີຄວາມລຳບາກແນວໃດເດ້?
ກໍມີແຕ່ລຳບາກຕອນຂຶ້ນຕອນລົງແດ່.
ໂດຍ ເຈົ້າ ເຮົາມີທີມງານຈັກຄົນ?
ມີສາມສີ່ຄັນນີ້ກັບຜູ້ໜຶ່ງນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍປັອບສະວິດນີ້.
ເປັນອາສາເບິດ ມາຈາກພາກສ່ວນ?
ແມ່ນ ອາສາເບິດ. ພາກສ່ວນເອກະຊົນເຮົາເອງ. ແມ່ນ.
ມາຈາກ ຕົວຂອງອ້າຍແມ່ນຫຍັງ?
ມິນິສະໄລ.
ມິນິສະໄລຕົວນີ້.
ແມ່ນ ອັນນີ້ບັອບສະວິດ.
ບັອບສະວິດ.
ແມ່ນລະ. ອັນນີ້ເຈົ້າຂອງ.
ອໍ ເຈົ້າຂອງ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆສຳລັບທີ່ເປັນອາສາຊ່ວຍສັງຄົມເຈົ້າ. ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຖືວ່າສູ້ໆ ເຮັດຕໍ່ໄປ. ແລ້ວເຮົາຈະຕິດຕາມໄປເບິ່ງ ຕອນນີ້ເພິ່ນອັດລົດລະ. ລົດຄັນໜຶ່ງ ຖ້ຽວໜຶ່ງຈະສາມາດແກ່ລົດຈັກໄດ້ເກົ້າຄັນ ແກ່ລົດຈັກໄດ້ເກົ້າຄັນ ແລະ <coughs> ເປັນອາສາທີ່ເພິ່ນມາຊ່ວຍບໍລິການສັງຄົມຟຣີ ບໍ່ໄດ້ເສຍຄ່າ. ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນກໍຄືເຮົາຕ້ອງມີສະຕິລະມັດລະວັງຕົວ ຫຼືວ່າເພື່ອຫຼຸດຜ່ອນໃຫ້ຜູ້ທີ່ມີຄວາມຈຳເປັນແທ້ໆ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ບໍ່ມີຄວາມຈຳເປັນກໍເວັ້ນເສັ້ນທາງນີ້ ຫຼືວ່າຖ້າຫາກສຳລັບທ່ານທີ່ມາແລ້ວ ເພື່ອຄວາມປອດໄພກໍຂໍໃຫ້ລໍຖ້າ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມີລົດຢູ່ສອງຄັນ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ຂ້າມໄປຂ້າມມາ. ເພິ່ນຈະບໍລິການໄປຈົນກວ່ານ້ຳຫຼຸດລົງ ແລະກໍມີຄວາມປອດໄພ ແລ້ວກໍມີລົດທີ່ສາມາດຂ້າມໄປໄດ້ດ້ວຍຕົນເອງ. ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ເຮົາຕ້ອງລຸຍໄປບໍ່? <coughs> ຍ່າງເອົາວະ ຍ່າງເອົາວະ. ໄປ ໄປຊິຍ່າງໄດ້ເຈົ້າເນາະ. ໄດ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ນ້ອງຍັງນັ່ງຍ່າງ.
ຊິບໍ່ໜັກຕິ?
ຫົວ ຢູ່ສູງອະເນາະ ຢູ່ມຸມສູງເນາະ. ເຮົາຈະຕິດຕາມລົດຄັນນີ້ໄປເບິ່ງ. ນີ້ ລົດຈັກກໍມີຄົນມາຢູ່ນະ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ກ້າກໍມາ. ເບິ່ງສະຖານະການຕອນນີ້. <coughs> ນີ້ <coughs> ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ເພິ່ນໃຈກ້າແດ່ກະລຸຍເອງ ແຕ່ຕ້ອງໝັ້ນໃຈຕົວເອງສູງພຸ້ນໃດ໋ ຈັ່ງຄ່ອຍຂ້າມມາໄດ້. ຄັນບໍ່ຊັ້ນລະເຮົາຈະຕົກຮ່ອງນີ້ກໍຖືວ່າລົ້ມເລີຍນີ້. ດຽວໆໆ ເບິ່ງ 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 ລຸ້ນ ລຸ້ນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ສ່ຽງຫັ້ນລະ ຄັນບໍ່ຈຳເປັນເນາະ. ນັ້ນລົດເພິ່ນມາກໍຍັງໄດ້ ລົດຈັກນີ້ ນີ້ ມັນມີຄຸ້ມບໍ່ແຖວນີ້? ມັນໜ້າຈະມີຄຸ້ມ. ດຽວໆ ສັງເກດເຫັນລົດໃຫຍ່ຄັນ ມັນຈະມີຄຸ້ມ ຄວາມລົດໄດ້ <coughs> ມັນມີຄຸ້ມຢູ່ຈຸດນີ້ ເລິກ
ບອກເຂົາເຈົ້າໃຫ້ເດີວ່າເລິກສ່ຳໃດ.
ເລິກຖ້ວມເຄິ່ງລົດ ຖ້ວມເຄິ່ງລົດ. ເບິ່ງ ສັງເກດນຳກັນໄດ້ເລີຍ ຖ້ວມເຄິ່ງລົດ. ສຳລັບລົດຈັກ ລົດຈັກກະສ່ຽງເນາະ ຖືວ່າສຸດຍອດ. ລົດຄັນນີ້ມັນມີບັນຫາບໍ່? ລົດຮຸນໄດຄັນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຕອນນີ້ລົ້ມແລ້ວ ຈັກລົ້ມແລ້ວ. ຢູ່ຈຸດທີ່ມີບັນຫາເລິກສຸດກໍຄືຈຸດທີ່ມີໜ້າພຸດທະຮູບ ຫຼືວ່າຢູ່ຈຸດນີ້ນີ້ລະ ມັນສ່ຽງສູງ ນ້ຳມັນຂຶ້ນແລ້ວມັນອັ່ງຢູ່ຈຸດນີ້. ລົດຈັກກໍໄດ້ຢູ່ເດ້ເນາະ. ຖືວ່າລົດຈັກກໍມາໄດ້ຢູ່ <coughs> ເດ້ ແຕ່ບໍ່ຢາກໃຫ້ສ່ຽງ ມັນມີບັນຫາມາແລ້ວມັນຍາກ ຄັນນ້ຳຖ້ວມເຂົ້າ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຄົນ ນີ້ ນີ້ ໄດ້ ຊິລົ້ມແລ້ວ ຊິລົ້ມແລ້ວ ໂອ້ຍ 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 ຄ່ອຍໆເດີ ລົດໃຫຍ່ ໂອ້ຍ ລົດຈັກຂະໜາດນັ້ນ. ໂອ້ຍ ບໍ່ແມ່ນລົ້ມແລ້ວຫວາ? ໂອ້ຍ ເກືອບ ເກືອບ ເກືອບ. ຄືວ່າມື້ນີ້ມາ ມັນກໍລົງໄປຫຼາຍເຕີບສຳລັບນ້ຳເນາະ. ບໍ່ແມ່ນລົ້ມແລ້ວບໍ່? ອາດຈະໄປໃສຕໍ່? ໂອ້ ຢູ່ແຖວນີ້ນ້ຳຖ້ວມເຂົ້າເຮືອນ. ໂອ້ ໜ້າຕະຫຼາດອົດຊີ ໜ້າຕະຫຼາດອົດຊີ. ໂອ້ ອັນນັ້ນ ຫ້ອງແຖວ. ໜ້າ ປຕທ. ໂອ້ຍ ໜ້າຕະຫຼາດອົດຊີເນາະ ໜ້າ ປຕທ. ອໍ ຂຸມເລິກຕົວນີ້ ຂຸມເລິກ ຈະຕົກກໍແລ້ວກັນ ຕົກນີ້ຖືວ່າລົ້ມເລີຍ. ຕົວນີ້ບໍ່ມີອາສາແມ່ນບໍ່? ບໍ່ມີອາສາ ເພາະວ່າໄປເອງໄດ້ ໜ້າຈະມີຄວາມປອດໄພລະ. ຢູ່ຈຸດນີ້ປອດໄພ ຢູ່ຈຸດໜ້າຕະຫຼາດອົດຊີ ຫຼືວ່າໜ້າ <coughs> ໂອ້ ແຕ່ມີຂຸມເນາະ. ຖ້າຫາກມາແລ້ວບໍ່ເຫັນນະ ອັນນີ້ແຫຼະສິ່ງທີ່ເຮົາສ່ຽງສຳລັບລົດຈັກ. ມາແລ້ວເຮົາມາຕົກຂຸມນີ້ ເຮົາຈະ ໂອ້ ຂຸມເລິກ ຂຸມເລິກ ເຮົາອາດຈະເຮັດໃຫ້ລົ້ມໄດ້. ນີ້ ຈະໄປຮອດໃສ?
ລອງ ສຳລັບໜ້າຈຸດ ອັນນີ້ໜ້າຕະຫຼາດໂອດຊີ. ສິ່ງທີ່ໜ້າເປັນຫ່ວງກໍຄືຂຸມບວກບັກໃຫຍ່ຢູ່ທາງກາງທາງ. ຖ້າຫາກເຮົາມາແລ້ວເຮົາບໍ່ລະມັດລະວັງ ມັນຕົກຂຸມ ມັນລົ້ມແນ່ນອນ ລົດຈັກລົ້ມແທ້ລົ້ມວ່ານີ້ລະ. ຕ້ອງລະມັດລະວັງ ແລ້ວກໍມີສະຕິສູງ ເວລາເຮົາຫຼີກລົດໃຫຍ່ຫັ້ນ ເພາະວ່າລົດໃຫຍ່ມັນກະລ້ຽວກໍຍາກໆ. ສະນັ້ນຕ້ອງລະມັດລະວັງ. ຢູ່ຈຸດນີ້ບໍ່ມີອາສາ ບໍ່ມີອາສາເພິ່ນຊ່ວຍ ເພາະວ່າລົດຈັກສາມາດໄປເອງໄດ້ ແຕ່ລະມັດລະວັງແດ່ເດີ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ຈະເດີນທາງມາທາງນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ລະມັດລະວັງ ຢູ່ຈຸດນີ້ມັນມີຂຸມຢູ່ກາງທາງໃຫຍ່ເຕີບ. ໄປເບິ່ງຢູ່ດົງນາທອງແດ່. ໄດ້ໄປດົງນາທອງບໍ່? ກັບທາງດົງນາທອງແມ່ນບໍ່? <coughs> ອີກຈັກໜ່ອຍເຮົາຈະໄປທາງດົງນາທອງເດີ ວ່າເຮົາຈະໄປໄດ້ບໍ່. ແຕ່ຕອນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າໄປໄດ້ແລ້ວເນາະ. ໄປເລີຍຫວາ? ຂຶ້ນທາງຫຼັງລົດຄືເກົ່າເຮົາ. ອຶບ ອັບ ເອີຍ ນີ້ <coughs> ສັງເກດການແລ້ວຖືວ່າຢູ່ຈຸດນີ້ຖືວ່າປອດໄພກວ່າຈຸດອື່ນໆ. ແຕ່ສິ່ງທີ່ມັນບໍ່ປອດໄພກໍຄືລົດຈັກເວລາຕົກຂຸມ ຕ້ອງລະມັດລະວັງ. ບອກໝູ່ບອກຄູ່ບອກພີ່ບອກນ້ອງບອກເອື້ອຍບອກອ້າຍທີ່ຈະເດີນທາງສາຍນີ້ ໃຫ້ລະມັດລະວັງແດ່ເດີ. ຢູ່ໜ້າ ປຕທ ໜອງແຕ່ງຫວາ? ປຕທ ໜອງແຕ່ງ. ອັນນີ້ມັນເປັນໜອງແຕ່ງຈັນສະຫວ່າງເນາະ. ນີ້ ຂໍພິກັດດົງນາທອງເດ້. ດົງນາທອງອີກປະມານ 5 ນາທີເຮົາໄປຮອດເດີເຈົ້າ. ລົດຄັນນີ້ຄືດັງແທ້. ເຮົາ ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ຈະມາທາງນີ້ກໍລະມັດລະວັງ ຢ້ານເຈືອກໃສ່ລົດໃຫຍ່ຫັ້ນດອກ. ຂຸມໃຫຍ່ໆ ຂຸມ. ໂອ້ຍ ຕົກເຮັດຈັ່ງໃດນີ້? ຄັນຕົກນີ້ກໍຖືວ່າຫົວສຸກກົ້ນຂີ້ທັງໂລດເດ້ນີ້ນະ. ກໍຖືວ່າປອດໄພ ລົດຈັກມັນເຫັນຫົນທາງກໍຖືວ່າໄປໄດ້. ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນ ຫຼືວ່າສິ່ງທີ່ໜ້າຢ້ານກໍຄືມັນບໍ່ເຫັນຫົນທາງ ນ້ຳຖ້ວມແລ້ວບໍ່ເຫັນຫົນທາງ ແລ້ວມັນຊິເປັນຂຸມ ລົດເຮົາໄປຕົກແລ້ວຫົວສຸກກົ້ນທັງລົງໂລດລະ. ເຮົາຈະເບິ່ງທາງເຂົ້າເຮືອນຫຼາຍຄົນ ນຳເຂົ້າພຸ້ນ ນຳຫ້ອງແຖວ ອະນຸຍາດເດີ.
เนาะ เบิ่ง โอ้ อันนี้ได้สระน้ำ มันมีຮ່ອງอยู่ น้ำหนทาง น้ำมันก็ไหลออกอยู่เนาะ โอ้ ຮ້ານນີ້ຖືວ່າຖ້ວມເບິດເລີຍ. ເຝີເຮືອຊິງ ເຝີເຮືອຊິງກະ ຕອນນີ້ມີນ້ຳລະ ຊິງໄດ້ເຕັມທີ່. ອັນນີ້ກໍເປັນຕະຫຼາດນ້ຳໄປ. ມີຄวາມລຳບາກຫຼາຍສຳລັບຜູ້ທີ່ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ຈຸດນີ້. <coughs> ຕາມທີ່ການສຳພາດຂອງຫຼາຍໆຄົນທີ່ຢູ່ແຖວນັ້ນ ທີ່ເພິ່ນກໍບໍ່ກ້າອອກໜ້າກ້ອງດອກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນ ສາເຫດມັນຕ້ອງມີ. ແຖວນີ້ມັນໜ້າຈະເປັນຮ່ອງນ້ຳ ຮ່ອງນ້ຳ ໜ້າຈະເປັນຮ່ອງນ້ຳ ແຕ່ວ່ານ້ຳມັນອັ່ນໄປບໍ່ໄດ້. ປາດໂທ້ ເຮັດຄັກແທ້ອ້າຍ. ບໍ່ໄດ້ເຕ້ ບໍ່ແມ່ນເຮືອຊ່ວງໄດ້ເວີຍ. <laughs> ຄ່ອຍໆໄປ ຄ່ອຍໆມາເດີ ສຳລັບທ່ານທີ່ຂີ່ລົດຈັກລົດໃຫຍ່ກໍຄືກັນ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເຮືອເຈັດສະກີທີ່ຈະເລັ່ງໄດ້ຕາມໃຈໄດ້ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃຫ້ກຽດເຊິ່ງກັນແລະກັນ ມາລະຍາດທາງສັງຄົມ. ລົດຈັກໄປໄດ້ຢູ່ທາງດົງນາທອງ ລົດຈັກມາໄດ້ເດີ. ກະບໍ່ມີລົດຈັກທີ່ດັບຢູ່ກາງທາງ ຖືວ່າປອດໄພຢູ່ຈຸດນີ້. ມັນບໍ່ໄກ.
ສະຖານະການຕອນນີ້ ແລະ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງຂອງປະຊາຊົນ ຖືວ່າໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຢ່າງໜັກ ຖືວ່າໜ້າເປັນຫ່ວງເນາະ. ຕາມພາບທີ່ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນນີ້ເນາະ ຖືວ່າເສຍຫາຍຢ່າງໜັກ.
ປອດໄພ ປອດໄພ. ກໍບໍ່ໄກຫຼາຍ ໂຕນີ້ປະມານ 100 ແມັດນີ້ລະ.
ມາຮອດນີ້ ທີມງານ Khmmu Official ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ສຳລັບທ່ານທີ່ຕິດຕາມເບິ່ງຂ່າວສະພາບນ້ຳຖ້ວມຢູ່ເມືອງລາວເນາະ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ຖືວ່າຂອບໃຈສຳລັບທ່ານທີ່ກົດຕິດຕາມ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມ
ຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ສຳລັບມື້ນີ້ ຂໍຂອບໃຈ.